สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเริ่มต้นแห่งการทำงานนะคะ คุณผู้ฟัง สวัสดีวันจันทร์ วันนี้นะคะ ก่อนออกไปทานข้าวกลางวันนะคะ มี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ สับไพ่ไว้แล้วนะคะ ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ เขาอยากเจออยากเคลียร์ปัญหาหัวใจกับคุณมากเหลือเกิน เขาคือใครทำไมถึงอยากเจออยากเคลียร์ปัญหาหัวใจกับคุณ เรามาดูกันค่ะว่าคุณกับเขามีประเด็นกันเรื่องอะไรนะคะ สุ่มนะคะ ใบแรกนะคะ Six of Pentacles แฟนเก่าค่ะ คนที่จบไป คนที่เงียบหายไป คนที่แบบว่าไม่ได้คุยกันเนิ่นนานสักพัก อาจจะหายห่างกันไป หก สัปดาห์ หก เดือน หก ปีใดๆก็แล้วแต่นะคะ คนคนนี้นะคะ ทุกข์ใจที่สุดเลย คิดถึงคุณที่สุดเลย อยากเจอ อยากกลับมาเคลียร์ปัญหา อยากถามคุณว่าแบบสิ่งที่ทำกับคุณที่ผ่านมาในอดีตอะ คุณจะยกโทษให้เขาได้ไหม คุณจะให้อภัยเขาได้ไหม คนคนนี้ร้อนใจทุกข์ใจนะคะ แล้วก็ไม่เคยลืมคุณเลย แล้วก็อยากขอโอกาสคุณตลอดเวลา ตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขาขยันขึ้นนะ หน้าที่การงานของเขาเริ่มดีขึ้น แล้วเขาก็ไม่เจ้าชู้ ไม่แบบว่าอะไรแล้วนะ คุณจะให้โอกาสเขากลับมาในความสัมพันธ์ได้ไหม คุณเป็นความสุขของเขาทั้งในอดีต แล้วก็ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณนะคะ คนคนนี้ผู้หญิงผู้ชายหมายเลขหกนะคะ อาจจะเกิดราศีเมถุนได้ในเกิดในธาตุลมเมถุนตุลกุมได้นะคะ ใครอยากกลับมาอยากขอโอกาส แล้วก็อยากเคลียร์กับคุณ โอ้ my god จบเลยเมื่อสักครู่เลขหก The Lover เนี่ยคือนางฟ้า Random of Love ชอบเวลาเอามือล้วงไปหยิบไพ่ขึ้นมาแล้วมันได้แบบนี้ค่ะคุณผู้ฟัง เขารักคุณมาก เขาลืมคุณไม่ได้เลย เขาคะนึงหาพิศวาสคุณเหลือเกิน เขาคิดทุกวัน ครุ่นคิดทุกวันว่าแบบที่ผ่านมาเราเลิกลาเราจบกันไป เราไม่ได้คุยกัน เราแบบว่าหมางเมินใส่กันน่ะ มันปวดใจกันขนาดไหน เขาอยากรู้ว่าคุณปวดใจบ้างหรือเปล่า เขาอยากรู้ว่าเวลาที่ไม่มีเขาอยู่ข้างๆคุณน่ะ เวลาที่คุณแบบคิดถึงเขาคุณปวดหัวใจบ้างหรือเปล่า เขาอยากบอกว่าความรักความคิดถึงที่มันมีกับคุณนะคะ มันเยอะมากไม่มีใครแทนที่ได้เลยนะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าอุปสรรคปัญหาใดๆบอกเลยค่ะ ตอนนี้เขาอยากเคลียร์กับคุณมากที่สุดนะคะ The Lover คุณคือที่สุดของหัวใจเขา คุณ คุณคือคนคนเดียวที่ทำให้เขาอารมณ์ขึ้นตลอดเวลานะคะ คนคนนี้นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ห่างไกลแสนไกลกับคุณ หรือว่าเนิ่นนานห่างกันหลายวันหลายเดือนหลายปีที่ไม่ได้คุยกัน ในหัวใจเขาอะอยากจะพูดกับคุณเสมอว่าแบบขอโทษนะ ขอโอกาสได้ไหม ขอโทษขอกลับมาเคลียร์ได้ไหมนะคะ เขารักห่วงใยแล้วก็ไม่อยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขาเลยสักวัน เขาอาจจะส่องแอบมองแอบส่องคุณตลอดเวลานะคะคน ใบต่อไปนะคะ ใครที่อยากเจออยากเคลียร์ปัญหาหัวใจกับคุณมากเหลือเกินในตอนนี้เมื่อสักครู่ออกไปแล้วนะคะ The Lover ก็คือ แล้วก็ Six of Cups ก็คือการกลับมาของคนเก่าจะกลับมาขอโอกาสนะคะ ใบต่อไปนะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลขหนึ่งคุณกับเขาอาจจะเกิดเดือนมกราได้ราศีมังกรได้นะคะ The Magician เขาพินิจพิเคราะห์ทุกวันเลยแบบว่าทำไงดีนะจะแบบว่าใช้เวทมนต์แบบไหนที่จะทำให้คุณกลับมาทำให้คุณยอมใจอ่อนทำให้คุณรับรักเขาอีกครั้งหนึ่ง คนคนนี้นะคะไม่ไม่ย่อท้อแน่นอนที่จะกลับมาขอให้ได้เจอคุณก่อนนะเขานะคะมีวิธีคิดวิธีง้อคุณไว้แบบว่าสารตะสารพัดทุกสิ่งนะคะ คนคนนี้นะคะเขารู้จุดอะค่ะว่าคุณจะทำยังไงกับคุณคุณถึงจะใจอ่อน เพราะคุณกับเขาอาจจะเคยมีแบบว่า something someone กันแล้วผูกพันกันทั้งร่างกายแล้วก็จิตวิญญาณนะคะ The Magician ผู้ชายพ่อหมอเวทมนต์คนนี้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าเป็นคนจิตใจดี แล้วก็แบบเวลาคิดอะไรจะคิดวางแผนอย่างดีค่ะ การที่จะเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งมันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะว่าคุณเด็ดเดี่ยวใจแข็ง และที่สำคัญคุณก็เป็นที่รักเขามากๆ เขาจะไม่ทำอะไรให้มันแบบกระทบกระเทือนหัวใจคุณอีกนะคะ ใบต่อไปนะคะ ใครที่อยากเจออยากเคลียร์ปัญหารักกับคุณมากๆในตอนนี้ค่ะ Knight of Pentacles อัศวินเหรียญเขาไม่ย่อท้อเธอดูสิเขาวางแผนแล้วว่าเตรียมการเดินทางที่จะมาง้อ หากแม้ว่าเป็นคนทางไกลคนที่ต้องใช้ระยะทางกับคุณนะคะ เตรียมเงินเตรียมบัตรเครดิตเตรียมทุกสิ่งอย่าง เตรียมอะไรที่จะมาง้อช่อดอกไม้แหวนใดๆก็แล้วแต่คนคนนี้นะคะรักคุณจริงๆนะคะ นางฟ้า Random of Love ไม่รู้ว่าคุณกับเขาจบความสัมพันธ์กันเพราะอะไรงอนกันเพราะอะไร เขาอาจจะดูเจ้าชู้หรือว่าเขาอาจจะทำให้คุณเจ็บปวดใดๆที่ผ่านมาให้ความไม่ชัดเจน แต่ในหัวใจเขาตอนนี้เขาอยากบอกว่าเขารู้แล้ว เขาตื่นรู้แล้ว อย่าทำร้ายหัวใจเขาเลยนะ ให้โอกาสเขาให้เขาได้กลับมาเถอะนะ ไม่มีคุณน่ะ ต่อให้มีเงินมีทุกสิ่งอย่าง มีบ้านมีรถหลังใหญ่ๆ ก็ไม่มีความสุข เขาอยากอยู่ใกล้ๆคุณ อยากกอดคุณ อยากทำให้คุณรู้สึกชื่นใจและอิ่มในหัวใจนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ใครที่แบบว่าอยากเคลียร์ อยากง้อ อยากขอโอกาสกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ Six of Swords หก หกดาบ คนคนนี้นะคะ เลขหกออกชัดมากเลยอะ คุณกับเขาอาจจะเกิดวันที่หกก็ได้นะคะ เขาอะยังเจ็บปวด เขาเจ็บปวดมากที่แบบว่าไม่ว่าทำอะไรผ่านไปในแต่ละวันน่ะ แล้ว แล้วเขาคิดถึงคุณเขาทำอะไรไม่ได้ค่ะ เขาเฝ้าแต่โทษตัวเองว่าแบบเขาไม่น่าทำสิ่งนั้นสิ่งนี้เลย ที่ทำให้คุณลืมเขาแบบ